สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับของแจ่มใสทุกคนนะฮะ แล้วก็สวัสดีน้องๆ จำกันได้หรือเปล่าครับ เฟิร์สคลาสเองนะครับ ก็มารายงานตัวกับน้องๆแฟนคลับของแจ่มใสนะครับผม เร็วๆนี้เดี๋ยวก็จะมีกิจกรรมดีๆนะครับกับ แจ่มใสนะฮะ ถ้ายังไงก็ฝากน้องๆติดตามเพจด้วยแล้วกันนะครับ ว่าจะมีอะไรคืบหน้าก็อยู่ในเพจของแจ่มจี๊ดนั่นเองนะฮะ ก็ เดี๋ยวอีกไม่กี่วันอย่างที่บอกไปนะครับ ก็จะได้พบกัน ทั้ง พี่ๆทั้ง 11 คน แล้วก็รวมทั้งตัวของพี่เฟิร์สคลาสคนนี้ด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ